สวัสดีครับ พบกับสลาย Roypae นะครับ วันนี้จะมาเล่นกลนะฮะ วันนี้มันคลิปแรกของผม ซึ่งไม่มีอะไรมากเราไปลุยกันเลยดีกว่า ฉายาที่ผมใส่เหรอ เดี๋ยวอันนี้มันฉายาซอง นี่ผมใส่ลั่น3นะฮะ แล้วก็วิ่งสุดท้ายเลย <coughs> ส่วนเป้าแรกครับที่ผมจะเล่นกลนะฮะ การบังคับ 42 ความไวเมาส์ มุมมอง 80 ครับผม ไปกดกันเลยโจโจ เราโดนลุมนะฮะ เอาเรื่องอยู่นะ ยังไง ยิงไปแล้ว ตายแล้วกู ฝั่งกู จบแล้ว จบอย่างไวมาก มีจุดๆด้วย เดี๋ยวอีกไม่นานสลายก็จะเปิดเทสแล้วนะฮะ วันที่ 9 วันที่ 10 นี้ฮะ มีเสียงปืนอะไรวะ เสียงยังลั่นเลยแค่ มีงัก มีงัก <laughs> ฮ่าฮ่า อยู่ห้องไม้ตัวหนึ่ง โอ้ไม่แตกกูแตกใช่ ไอ้ แตกหนึ่งไอ้แตกหนึ่งไอ้ โอ้ โห พระเจ้าโจ๊กเยสเอาเรื่อง เน็ตขีดเดียว <laughs> คลิปแรกผมขอเปิดเป็นกลแล้วกันนะ ไม่อยากเป็นซองเดี๋ยวช่วงนี้คนไม่ค่อยเล่น อ้าวเขายังไงเนี่ยเขาป้าติดอีกนั่นไง เลือดเหลือ3นะฮะเอาไง ไม่วัดใจกันเลย วัดหน่อยหนู มียิงคู่ยิงคู่ มันเหลือ2ตัว นี่แหลกมากเลยคนนี้ เฮ้ยทางขวามีเปล่าเห็นในห้องแอล โหตัวแหลกมากเลยว่ะ ไม่ใช่คอมผมนะมันน่ะแหลก <laughs> นั่นเปิดประเดิมซองเว้ยคนนี้ ฝั่งมัน มาตั้งใจเล่นหน่อย นี่เดี๋ยวยิงโชว์ เอาที่หนึ่งให้ดูเดี๋ยวคอยดู เล็ง กลางดีกว่า เน่น โอ้ยยิงไก่ได้เว้ยสัตว์ใจทุย สัตว์ใจไก่เนี่ยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูยิงไม่โดนเฮ้ยเฮ้ยตายเว้ย ข้างหน้าตัวหนึ่งเมื่อกี้นี่ยิงถังเฮ้ย ไม่โอ้ยเกือบตายแล้วกู โอ้นี่บัก ไอ้หนูอย่าไอ้นี่ ต้องอย่างงี้ วางไปดิวางไปหนู เฮ้ยโอ้แตกโกกลาง เฮ้ยไปดูกลางนะไอ้นี้ หลังก็มีหลังก็มีนั่นไง ใครจะแตกใครจะแตกมันแตก อยาก stream สดอยู่เหมือนกันนะแต่เน็ตกากอะโทษที โอ๊ยโดนระเบิดหลบไม่ทัน ชึบ เฮ้ยจึ๊บจึ๊บเฮ้ยเดี๋ยวมองไม่เห็นโอ้ยเกือบตายใครซองวะ นี่หัวกระสุนดาวไม่นะเว้ยจะสู้เหรอ อ้าวมาดิมาดิมาดิฮ่าฮ่ากาก็มากูหลบแล้วไอ้เหี้ยเล่นสแปด ทีนี้ไม่ว่าไม่มีผ่านเอบาย โกโก้ นี่ต้องรอต้องรอ อย่าไปบุมบามไม่เอาไม่ดี เฮ้ยโอ้โหตายเลย ร้องไห้ อ้าวมันฆ่าพวกตัวเองเว้ย เอาไงใครจะแม่นกว่ากันอู้ นั่น จะแพ้เนี่ยอ้าวแล้วไงล่ะ เจาะเจาะ อ้าวเอาไงเหลือตัวเดียวแล้วฝั่งมัน 1-1 แล้วครับงานนี้ เฮ้ยจะไปวัดดิ เฮ้ย อย่างนั้นแหละชนะ นั่นแหละ อะไรเวลาชนะอยู่แล้วฮ่าฮ่า
Bomb exploded. Mission success.
ทำฝั่งผม เงียบเลยฝั่งโน้นแม่งมาเป็นแคนรู้ฝั่งกูดิ แต่ก็ไม่หวั่นฮะสลายไม่เคยหวั่นอยู่แล้วมาเยอะแค่ไหนผมก็สู้หมด เฮ้ยเข้าดิ อ้าวโอ้โหไอ้ห่า ไอ้แรงน้องเอฟ <laughs> แม่ง มาจากไหน เฮ้ย ตายยาก มาดูเพื่อนกันดีกว่านะอ้าวบียาวเข้า ห้องบียาว แล้วเราก็โดนยิงกันเรียบนะฮะแหมอ้าวฝั่งเราเก็บไปหนึ่ง นั่นไงเก็บไปสอง มันสามนี่หว่า เฮ้ยน่านี่พกบอมมิดเค เอาเรื่องของคนนี้ นี่ เก่งแค่ไหนก็จะเขียนเว้ย ไอพีบีไอซี12 13เคสวยป่ะ เขามีการยิงทะลุนะฮะเขามีการยิงทะลุฝั่งมันนะฮะฝั่งเราไงโอ้ยพกคู่ยัดเค
เคยได้ยินใช่ไหม เสียง ที่บอกให้หยุดคิด สั่งให้เราทำตาม
มาผมจะบุกบีแล้ว เอไม่บุกแล้วเอไม่บุกแล้ว
เป็นไปไม่ได้
ห้องนี้เนี่ยมีแน่นอน จะบุกไหนดีเนี่ย
หรือเราได้ยิน เสียงของตัวเอง
เฮ้ยไอ้นี่อุ้ยอุ้ยซองอุ้ยหลบก่อนแหละหลบก่อนเลยไอ้ไอ้ไอ้
และท้าทายให้เราไม่ออก
ร้องเป็นตัวเล็กกู น้องเอมีตัวหนึ่งได้ยินเสียงเมื่อกี้
4 3 2 1
เฮ้ยข้างหน้าไง
ฟัง เสียงที่ผ่าน
อู้ยิงไม่ตายว้านี่ตายเว้ย เอาเรื่อง ปล่อยเพื่อนเราตายนั่นไง โอ้จากไหนอะซองเหรออยากให้กูเล่นซองแล้วกัน <laughs> เฮ้ยอย่าแพ้ดิไม่เอานั่นแหละ วางบีไปวางบีไปวางยังวะ นั่นแหละอีกตัวนี้ซองปล่อยแม่ง ใครช่วงนี้ได้ยินข่าวอะไรที่ครูจุฬาโดนฆ่าปัดข่มขืนฆ่าปัดคอมั้งฮะ เดี๋ยวบ้านผมนี่แหละโอ้โหเป็นเรื่องน่าเศร้า อยากให้ประหารจริงๆเลยไอ้เดไอ้ เหี้ยเนี่ยนี่ อ้าวเอาเรื่องว่ะ เฮ้ยหลังอ่ะเอ้ยอุ้ยเกือบไป กูแล้วไอ้หนู ไอ้ ถึงหน้าเว้ยเก่งอะไรก็จะเกรียนปั๊บปั๊บปั๊บ กูนี่บ้าไอ้หายเลย L ห้องไม้น่าจะมีตัวหนึ่งครับเท่าที่ผมคิดนะ นี่ไงตัวหนึ่งจริงๆด้วย โอ้ยนี่แก เน็ตมึงแหลกนี่เองคุณถึงยิงไม่ตายเฮีย2 ขีดเลย โอ้ห้องบียาวเยอะเลย อ้าว นั่นตายแกะ มันเยี่ยมจริงๆเลยนี่เราดูพระเอกพระเอกพกคู่อะ <laughs> เอ้ยแพ้ว่ะ ลองอื่นดีกว่าฮะ ตรงนี้จบไปแล้ว นี่ Sandstorm นะฝั่งนู้นหนักๆแค่อะไรเนี่ย ไอ้เว้ย หนักจัดมา อ้าว อ้าว เดี๋ยวนะ ฝั่งเราแพ้เนาะแหม่ เราจะมากู้คืนศักดิ์ศรีของฝั่งแดงให้ได้ แต่เจอไล่เอาเวผมก็ท้อเหมือนกันนะแม่ จำบังไอ้หนูอย่าบังไอ้บังทำไมเนี่ย ไม่รู้กูปามั่ว ปามั่วโดนทั้งบนเหี้ย ว่ามันตายแล้วไอ้ห่า ไปทางอื่นเถอะทางโน้นแม่งบุมบัมบุบนี่ไงบุมบัมเฮ้ยกูยิงไม่ตายไอ้เฮ้ยข้างหน้า อู้ข้างหน้ามีเดี๋ยวขอหลบก่อน จะวัดบ่อวัดบ่อ นี่วัดบ่อวัดบ่อ มาไอตัวนี้อยู่ B B A วะ B นะ เราไปเราตามเพื่อนดีกว่า วางไปหนูเดี๋ยวพี่คุ้มครองให้อื้อ รอเลยกู วับวับนี่ทางนี้กูได้ยินเสียงอย่า <laughs> วายวายเลยฮะ Y yes เออ อ้าว M G G B B ทำไมมึงอยู่ฝั่งนู้นล่ะ อยากโดนสลาย Roypae ยิงใช่ไหม เราดักตรงนี้ มุมเกิดผมแต่มันไม่โดนสักตัวเลยฮะเอ้ยบาเลตก็มา มึงนี่เอง นั่นเก็บไปหนึ่ง เก็บไก่นั่นเองฮะ ไอตัวได้เพศไว้หลังๆ หายยิงไม่โดน เอ้ยหลบหลบหลบไอสัตว์ นี่นี่ นี่นี่ เอาเรื่อง อยู่ห้องวาย ตัวนี้อยู่ไหนเนี่ย ป่ามั่วไม่รู้โดนเป้า เอ้ยลงด้วยว่ะ นี่ จุ๊บมานี่ป่ามั่วโดนด้วย ทุย ยิงมั่วโดนด้วยนั่นเองนะฮะ ผมมีมุกหนึ่งควาย ควายจะรักไปจนติดคิดจะรักไปจนตาย มาจากเพลงของ พี่นิว94นั่นเองระเบิด วู้วู้ headshot เว้ย โอ้ยิงไม่โดนระเบิดเกน นายแอนโดนระเบิดตัวนึงเว้ย นี่ อู้สองตัวเอาไงล่ะเพื่อน เพื่อนจะไปไหมคนนี้เนี่ยทีเลยครับฝั่งโน้น นี่เป็นคลิปแรกของผมย้ำคลิปแรกนะฮะ ตอนแรกผมจะเอาหน้าผมขึ้นด้วยแหละแต่ว่าโปรแกรมอัดผมใช้ Shadow Play มันก็เลยไม่รู้วิธีเอาหน้าขึ้น จบเลยงานนี้ซื้อกล้องมา 3,000 จบเลย เฮ้ยฝั่งนู้นอย่าแจกบาเล่ดิแค่ ไก่มันเอาไปยิงอ่ะเหี้ย อุ้ยระเบิดอุ้ยอุ้ยอุ้ยระเบิด โอ้ยหลังกูไอ้ ปอมองมาเนี่ยเฮ้ย อ้าวทำไมมึงเก็บเรียบอย่างนั้นล่ะ ปอมองมาเนี่ย เฮ้ย นี่นักซุ่มนักซุ่ม อ้าว เฮ้ย โอ้ ไอ้นี่อยู่ไหนเนี่ย บนฐาน นั่น นี่ เป็นไงล่ะเขาเก็บได้สองเขาจะเก็บได้หมดไหม อ้าวเฮ้ยเอาเฮ้ย <laughs> มึงเดินผ่านโง่ๆเลยแค่ ห้องอื่นกันดีกว่าครับท่านผู้ชม เฮ้ยห้องนี้ไม่เอา รักวิวกันดีกว่าฮะเราต้องอยู่ฝั่งไก่ฮะแล้วมันมาแย่งที่ผมทำไมเนี่ย โอ้โอลิมปัส แง่ขอที่หน่อยพี่ครับขอที่หน่อยครับ พี่ครับ ห้องอื่นก็ได้แวะ เฮ้ย ห้องไหนดีเอามาดูห้องนี้กันดีกว่าห้องนี้ ไม่เอาไม่เอา นี้เล่นไปแล้ว โอ้ห้องนี้น่าเล่นอยู่นะ มากดทำไมเนี่ย แป๊บหนึ่ง ดาชาลักวิว ห้องนี้หนักอยู่นะ ไปหาเดดแมนเล่นดีกว่าผมว่า ลองเบิร์ดเริ่มเบิร์ดแล้วเฮดฮันเตอร์นี่แหละ อยู่ฝั่งไก่นี่แหละ จุดๆครับผม พี่เอกเข้ามาโอเค โอ้ เฮ้ยเดี๋ยว เออ อู้ มาจากไหนวะ ไอ้ยิงไม่โดนไอ้แตกเฉยไอ้แตกหนึ่งไอ้แตกหนึ่งไอ้ โจ โอ้ยแตกหนึ่ง โอ้ยไม่โดนโอ้ยไม่โดนกูหลบก่อนเลยไอ้ฮ่าฮ่าไอ้แตกหนึ่งกูแตกนี่แหละ เฮ้ชื่ออย่างแท้ยมบาลมาเยือนนะยมบาลมาเยือน จะแตกไหมเนี่ยไอ้มันไม่แตกมันหลบมันหลบ โอ้มันหลบอ่ะโอ้ โหเพียบเลย นี่ ถ้าเป็นโหมดธรรมดานี่ผมเก็บเรียบเลยนะเมื่อกี้ แต่ Headhunter ก็เล่นยากอยู่นะพอสมควร อุ๊ยอุ๊ยหลังหลัง โอ้ โอ้ ได้เว้ย โอ้หน้ากากหลุด โอ้ได้ตัว โอ้ได้ตัว โอ้ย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  โอ้แตกเลย อ้าวยิงไม่โดนไก่ลัด อุ้ย ไอ้ โอ้เพียบเลยโอ้โอ้โอ้ โอ้แตก ไม่ได้มาโคนะครับผมนี่ไม่ได้มาโคปืนยังสั่นอยู่เลยเนี่ย อ้าว ผมเล่นแต่มาโคซองนะไม่เล่นมาโคกลนะกลผมฝีมือล้วนๆส่วนซองผมก็สับสดได้ ไม่ใช่ว่าสลายจะสับสดกันไม่เป็น โอ้ยิงไม่โดนเลยเล่นคิดกันดีกว่า คิดน่าจะลั่นกว่านะผมว่า อุ้ย อุ้ยไม่โดนอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่โดนไอ้ไอ้ ไอ้ไม่โดนโอ้ยโอเค ต้องไปหาหมดธรรมดาเล่นซะแล้ว อย่างเงี้ยมันไม่ลุ่ง โอ้ไม่โดนเลย โอ้ฝั่งนู้นมันเก็บเรียบไปเลยอ่ะ นี่ ขอแค่หน่อยค่ะอู้ขออะไรเราไม่ให้ โอ้กูรู้เลยมึงต้องมาเนี่ย ไม่มาเหรอ นี่ ต้องตามที่สุดที่สุดอ้ายมันยิงกูได้อีกแล้ว ซ้ายมาซ้ายมา ซ้ายมา หลบทำไมหลบทำไมล่ะพี่ เฮ้ย โอ้โห ไปห้องอื่นกันดีกว่า เซิร์ฟเบิร์นเซิร์ฟเบิร์น หมดธรรมดาดีกว่า นี่หอสมุดหมดธรรมดา อย่างนี้ก็ต้องโยกสิครับเพราะว่าฝั่งนี้มันไกลอ้าว จะบอกว่าโยกอยู่ฝั่งแดงนั่นไง มันชอบอยู่ฝั่งไกลครับผมอยากยิงคนเทพครับ คนเทพๆนี้ผมชอบ นั่นไง อ๋อไม่หนุกเลยว่ะ ออกดีกว่า เราต้องโยกไปอยู่ฝั่งโน้น อ๋อช่างไปเถอะห้องอื่น นี่ห้องนี้ก็ได้ ห้องนี้ฝั่งนี้เทพหรือฝั่งโน้นกากหรืออะไร ฝั่งนี้กาก แต่มีหนึ่งดาวอยู่ไม่เป็นไรหรอก <coughs> มา คลิปหน้าน่าจะเป็นซองนะฮะซองรัว เฮ้ยไม่โดนไอ้ โอ้สายก็มานะฮะ งานนี้ โอ้ ฝั่งโน้นหนึ่งเงินโหดแท้ อ่าน อ้าวมีระเบิดก็ตอนไหนวะเพิ่งรู้ นี่ โอ้ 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 โอ้ฮ่าฮ่าลาดได้ไม่ได้ลาดกูลอยเขาอู้ อู้อู้อู้อ้าฮ่าฮ่า เฮ้ยเดี๋ยว อุ้ย เกือบโดนยิง เยสเอาเรื่องเอาเรื่อง โอ้แตก อุ้ยเดี๋ยว โอ้ได้เว้ยได้ตัวหนึ่ง โอ้ระเบิด จ้าระเบิดระเบิด ฟังดีๆนะคะระเบิด โอ้โห คิดคู่ จบแล้ว สวัสดีครับสวัสดี ผมไปแล้วนะครับบ๊ายบาย อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ